ขอบคุณครับ คุณครับอือกูต้องถืออย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวก็แดกตุ๊กตาแทนเหล้าเลย
โอ้ยตายแล้วดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอากับแก้มให้กูใช่ไหมเนี่ยมึงดูที่เป็นอะไร
เออ กับแก้ม
เออแค่กินขนมปังก็เหล้าสบายใจ
แน่
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวขอวางก่อนนะอย่าว่านะ
แหม เอาไปฝากไว้ข้างหลังก่อนก็ได้
ไม่ได้ ขายได้หมด
หลังลงไม่ได้หิวขนาดนั้น
อยู่งี้ก่อนนะ เดี๋ยวมาเอา คุยกับตุ๊กตา
อะไรมาขวางทำไมนะฮะ
โอ้ย อีโสภิต
เรียกฉันดีๆหน่อยได้ไหมคะ
คุณนายโสภิตครับ ไม่เจอกันนานเลย นานๆเจอทีโอ้โห แต่งตัว
เป็นไง
ใส่ชุดสีเหลือง
ได้ค่ะ
นี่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 โอ้โห
อะไรอะไรอะไร
มีระบายลายลูกไม้ กูนึกว่าผ้าคลุมโลงเย็น
ปากดีนะมึงเนี่ย
กูมองเห็นหลังวัดนี่ไงศาลาเนี่ย
ทำไม
ใส่เสื้อสีเหลือง ใส่ลายลูกไม้
ค่ะ
ติดมงกุฎ
เอ้า
มีตุ้มหู โอ้โห คุณนาย ทัดดอกไม้สีทองซะด้วย สวยจริงนะอีดอกทอง
แน่นอน ไอ้พานนี่มึงหลอกด่ากูหรือเปล่านะฮะ
เปล่าครับคุณนายผมชมคุณนายครับ
มึงชมกูเหรอฮะ
สวยเหมือนดอกเงินดอกทองเลยครับคุณนาย
อ๋อนี่มึงชมกูเหรอฮะ
ใช่จ้า
เจอหน้ากูทันทีเนี่ยเคยที่จะพูดดีๆบ้างไหมฮะวันๆเนี่ยเอาแต่เกาะพี่ชายกินไม่คิดจะทำมาหากินอะไรหรือไงฮะมึงอะ
กวนตีนแม่ง อ้าวคุณนายไม่พูดอย่างนี้ล่ะ
ทำไมล่ะ
นี่คุณนายพูดดีกลับคำพูดสมัยเลยนะครับ
ยังไง
ผมไม่ผ่านคนนี้ไม่เคยเกาะพี่ชายกินไม่เคยเกาะน้องชายกินบอกตรงๆเลยว่าผมอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะผมขอเขากิน
มันต่างกันตรงไหนวะ
กูเกาะกินตรงไหน
อ๋อมึงขอเขามึงไม่ได้เกาะ กูคุยกับมึงแล้วปวดหัวมากเลยพี่ต้น
มึงกล้าเล่นกับกูไหม
อะไร
มึงกล้าเล่นอย่างกูไหม
ทำไมทำไมกูไม่กล้าเล่นกับมึง
อ่าถ้ามึงกล้าเล่น เนี่ยกูด่ามึงเนี่ยกูด่ามึงเอาตรงๆเลยกูไม่ได้ด่าใครเลยคนดูเนี่ยใส่ดอกไม้สีทองมากูไม่เคยด่ากูด่ามึงคนเดียวเลยอีดอกทอง
นี่มันจะมากไปแล้วนะ
ทนไม่ได้สบายใจ
น้องไปเอ่ยได้มาคืนนี้มาเจอพี่ต้นปากดีร้องด่า
ตบกูนะอย่าตบกูเดี๋ยวกูรู้สึกตัว ที่ผายเดี๋ยวต้องไปซื้อเหล้ามาเพิ่มอีก
น้องได้มาคืนนี้ มาเจอพี่ต้นปากดีร้องด่าดูหรือดำมึงไม่ธรรมดาแม่ช้างปากกล้าชื่อก้อง
เดี๋ยวอีแป้งแต่ร้องไม่ได้ดูเลย
ทำไม
มึงด่ากูดังเหรอ
เออ
แหมไม่ดูตัวเองเลยที่ผายถ้าไม่ได้แป้งเหลืองนี่มึงอยู่ไม่ได้เลยนะ
กูร้องตามก่อน
เออร้องไป
แหมมึงเนี่ยนะ เอากูไปไม่เป็นเลยเนี่ย
ไป
ด่ากูดอกทองอยากให้มาลองสักทีกูก็
อุ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอีแป้ง
ทำไม
เนี่ยมึงรู้ว่าฝนจะตกเนี่ย
ทำไม
มึงรู้ฝนจะตกเนี่ยแหม หาเตรียมตุ่มมาเต็มหลัง
ไปแล้วกูกลับบ้าน
โอ้ เดี๋ยวมาด่ากูมาด่ากู กูเล่นในเรื่องกูเล่นในเรื่อง ไม่เมา
จากกูดอกทองอยากให้มาลองสักทีกูก็มีดีหลายดอกเก็บเอาไว้ข้างในไม่เอามาใช้ข้างนอกถ้ามึงเห็นแล้วจะนกไอ้น้อง
บ้า ปากดี อะไรวะ
ถ้ามึงไม่สลดเดี๋ยวกูจะตบไอ้เต่าสัญชาติมาเห่า ใบตอง
ทำอะไรเนี่ย
มึงอะเป็นอะไร
มึงก็ตอบอะไร
ทำไม
ไอ้ผ้าไม่ต้องกูขึ้นเอง เดี๋ยวกูขึ้นไม่ถูก
ทำไม ทำไม
มึงด่ากูว่าไงนะ
สัญชาติหมาเห่าใบตอง
อืม บอกเลย
ว่า
ใบตองใบตองอ่ะ กูไม่เห่ากระดาษเฉยๆปิวกูยังเห่าเลย
แหม ทำไม
กูจะจะ
ฝนช่วยมึงไม่ได้หรือไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูซาวเสียงก่อน มิตรรักแฟนที่เคารพครับ ผมศุภโชติ วงศ์สุวรรณ กับมิตรรักแฟนที่เรากำงังวางใจ กูพูดอะไรเนี่ย กูจะพูดอะไรเนี่ย
ตั้งสติก่อนไหมฮะ
กูตั้งแล้วแต่กูไม่รู้จะพูดอะไรกูไม่ได้เตรียมสคริปต์มา ใครอยากจะให้ผมด่าน้องแป้ง มึงชื่ออะไรนะ
ทำไมกูน้องแป้งอะไรนะ
น้องแป้งอะไรนะชื่อลิเกมึงอะ
น้องแป้งอะไรนะ
มึงชื่ออะไรนะ ปัชญาวลีไม่ใช่หรอ
น้องแป้ง
อ๋อปัชญาอ๋อด่าทั้งพี่ทั้งน้อง
แล้วมึงไปด่าพี่ทำไมล่ะ
แป้ง แป้งศิลปศาสตร์อะไรนะ
ศิลปากร
ศิลปากร เหี้ยผู้หญิงอะไรชื่อศิลปากร ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
แหม
นะครับนะ
ทำเป็นหาเสียง
เฮ้ย กูบอกว่าไม่ต้องไม่ต้อง
ยังไม่ต้องเขายังนึกเนื้อไม่ออกเลย ใช่ไหม
เดี๋ยวกูขึ้นเอง
เออ
นี่โถอีตอหลัง
วันนี้เป็นอะไรเนี่ยทำไมมันดูเพี้ยนจังเลยฮะ
กูไม่เพี้ยนกูทำนองเล่นไง
อ๋อ
มึงไม่รู้หรอกมึงเป็นลิเกสุพรรณมึงไม่เคยพูดเหน่อหรอก
เอออ่ะโอเค
โถอีตอแหลมอีแต้มแหลกนับหนึ่งถึงแปดสามแปด ทำไมทำไม กระดักกระเดือกเหรอ อะโถอีตอแหลมละอีแต้มแหลกนับหนึ่งถึงแปดสามแปด เจอไอ้ต้นไม่ว่าแล้วมึงจะหายว่าแล้วจะบ่นกันเลยว่าแตกคูณสอง
จริงหรือเปล่าคะ อยากลองจังเลย
อืมไอ้ที่ปาก
รู้สึกอยากแสบ
เหมือนจะท้าทายเหมือนจะท้าทายมึงก็ว่ากูทำอะไรไม่เป็นไง
กล้าหรือเปล่าถามแค่นี้
อ้าวอีแป้งมึงยอมกูปะล่ะ มึงอย่าหนีกูนะ
ทำไม
ช้าๆกูร้องไม่ทัน บอกแล้วไม่ให้น้องกินมากก็อย่างเงี้ย โถอีตอแหลมอีแต้มแหลกนับหนึ่งถึงแปดสามแปด เจอกูแล้วไม่ว่าแล้วมึงจะหายว่าแล้วจะบ่นกันเลยว่าแสบคูณสอง เอ๊ะมึงจะควักเต่าแล้วเอามาตบเบามอนิเตอร์นะครับจะควักเต่าแล้วก็เอามาตบ มึงจะไม่หลบหลีกลี่ อะเต่านอกเต่าในและเต่าไหนกันเรามีเต่านอกเต่าในและเต่าไหนกันเรานี่จับได้แล้วกูจะขี่มึงให้คล่อง
ทำไม
เอ๊ะเต่าอะไรละแม่มันอยู่ในลิงถ้าผมเห็นจริงๆก็คงจะ
ไปดูมาละ
แม่อีเต่ามีภัยใหญ่กว่าตะภาพ
ลอยเนี่ย
มา
มึงเปรียบเทียบให้มันดีๆหน่อย
อ้าวกูก็พูดถึงเต่าเดี๋ยวกูพูดถึงอะไรที่ไหนอ่ะก็มึงลองเต่ามาก่อนนี่เหรอ
เออ
เออกูก็ลองเต่าไง
เอาร้องไป
เอออีเต่ามีภัยใหญ่กว่าตะภาพจับได้แล้วกูจะสับขายซอง อีเต่าเหลือเดินอีเหม็นเหลือแดดจับได้แล้วกูจะแหกกระดอง
ทำไม
อ่า
ลิเกที่กาปากกาวันนี้มึงมาแพ้มวยโหกูชอบช่วงล่างมึงจังเลยเนี่ยมือกูไม่อยู่
ไหนจะผายได้ถีบ นี่มึงเอาอีกแล้วเหรอ
มือมาอยู่ต่ำไง โถไอ้ขี้กาปากกา วันนี้มึงมาแพ้มวย
เหงื่อออกตกๆแล้ว
ยังไม่ทันถอนเดี๋ยวมึงก็อ่อนระทวยเดี๋ยวกูตบด้วยถ้วยใต้ท้อง
โอ้โห
โถไอ้ขี้กาปากกาทำไม เดี๋ยวกูตบด้วยฟ้า มากรอง
บอกให้อย่าโยกอย่าโยก
ช่วยช่วยเดี๋ยวมันจะเงียบ
มึงด่ากูว่าอะไรนะ
อะไร
เมื่อกี้มึงพูดอะไรนะ
ทำไมอ่ะ
จะตบจนในฝามะกอก
เออกูจะตกด้วยฝาหม้อกอง
โอ้ด่ากูถ้วยนั้นถ้วยนี้
อ่ะ
อ่ะได้ อีแป้งเดี๋ยวกูจัดให้
เอาสิ เออมา
เอาขึ้นเนี่ยชิบหาย
อาทิตย์แล้ว
อ่ะเวลาให้ขึ้นไม่ขึ้น
เออ
อ่ะก็ให้เวลากูนึกมั่ง
เอาขึ้นดิ
บอกไม่ทันได้ถอดเนี่ยมึงจะออกได้ถ้วยกูไม่กลัวมึงหรอกอีถ้วยกะทิ
โอ้โหมึงด่ากูเนี่ย
เออ
มึงด่าแรงหรือเปล่า
แต่มึงด่ากูก่อนอ่ะ ปิดถ้วยมึงดีๆแล้วกัน บอกไม่ทันได้ถอนเดี๋ยวมึงจะอ่อนระทวยกูไม่กลัวมึงหรอกอีถ้วยกะทิ ไม่มีลวดลายสักเส้นฉันแอบเห็นละสิมันล่มเตียงหน้าติไม่น่าต้อง
มึงหมายถึงอะไร
ทำไม กูก็หมายถึงว่าไอ้ ไอ้ไอ้จักรแล้ มึงถอดไปแล้วใช่ไหม
จักรเละ
หนวดไงหนวด
อ๋อหนวด
หนวดหนวดจักรแล้
หนวดจักรเละแต่ทำไมตามึงมองต่ำจังเลย
กูเป็นคนมองต่ำอย่างนี้เอง เฮ้ย
ขำอะไร
อีโคโยตี้ นี่อีโคโยตี้อีฝาละมีจุกแตกอีโคโยตี้อีฝาละมีจุกแตก ให้ปิพาทมากระแทกคนละที
มาเคยนะ
ยอมไหม
กูบอกเลยนะ
มาแล้วมาแล้วไอ้เก๊ก เมียมึงท้องไอ้ยิบหาย ถอยโคโยตี้ฮาลาอีนี่ขี่แตกเดี๋ยวปิพาทมากระแทกคนละที เห็นไหมมีดหมออะของพ่อกูมีเห็นไหมมีดหมอนี่ของพ่อกูมี
ไหนวะ
นี่ อยู่ตรงนี้กูพกไว้งี้นี่
อ๋อ พกตรงนี้
เออพกอยู่ตรงนี้
เออมึงก็หันเนี่ยเออแต่กูก็เห็น เท่านี้
อะไร
มีดมึงอะเล็กไปหรือเปล่า
มีดหมออ๋อ
เออ
เดี๋ยวมึงจะหนีละอีน้อง ละเดี๋ยวมึงแล้วก็จะหนีอีน้อง จึงควักหอกสีมามาที่พ่อ ให้มา
เอามาทำอะไรคะ
เลยควักมีดหมอ ฮะละที่พ่อให้มา
ไหนอ่ะ
กระทุงเสียให้ฟ้า ขึ้นกอง
ไอ้พัน
ไปอีพิน
มันจะมากไปแล้วนะ
อ้าว มึงว่ากูฝ่ายเดียวไม่ได้ กูเป็นคนกูต้องตอบโต้ ฟังไว้นะอีโสภิต
ทำไม
บ้านหลังนี้กูอยู่ยันน้อยคงใหญ่มึงจะมาแผงฤทธิ์มาสร้างอิทธิพลที่นี่ไม่ได้ตราบใดที่ยังมีกูไอ้พานอยู่โน่นอยู่ในที่ของมึง
ขอโทษด้วยนะไอ้พาน มึงก็ฟังกูไว้แล้วกันสักวันหนึ่งเนี่ยนะกูก็ได้แต่งงานได้อยู่ในบ้านหลังนี้แล้วมึงจำไว้เลยว่ากูก็จะเป็นใหญ่ในบ้านหลังนี้คนแรกที่กูจะไล่นั่นก็คือมึง
มันจะใหญ่ได้ไง ขนาดนมมันยังยัดฟองน้ำไม่รู้กี่อันเลย <laughs> ไปกลับบ้าน